นี่เลยเฮ้ลักษณะอย่างนี้นะมือหนึ่งนะมือหนึ่งนะยังมีขายนะหน้าหลังดูไหมฮะหน้าหลังหน้าหลังกล่องใส่แบตเตอรี่กล่องใส่แบตเตอรี่นะฮะ อ่ะโอเคฮะอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจโลเฮงหมงทุกท่านนะฮะวันนี้ครับป๋าหมีปักหมุดมาที่เดิมนะครับก็คือคลังอะไหล่ของโลเฮงหมงครับวันนี้เราจะมีอะไหล่รุ่นไหนไม่ต้องถามสิว่ารุ่นไหนเพราะว่าเรามีเขียนอยู่แล้วนะฮะว่ารุ่นไหนครับก็คือรุ่น ยามาฮ่า เทียร่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี ครับวันนี้เรามีอะไหล่ชิ้นไหนมานำเสนอมารีวิวชมครับ โอเคครับเราจะมาแนะนำนะครับรีวิวในส่วนของชุดสีนะครับชุดสีของเรามีครบทุกสีเลยนะฮะมีครบทุกชิ้นเลยอันนี้เป็นนะครับเขาเรียกว่าหน้ากากนะหน้ากากอันนี้ก็เป็นของเชร่านะครับในส่วนต่อไปนะครับแล้วหน้ากากเนี่ยเวลาซื้อใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะไปยึดกับอะไรอ่ะอันนี้เลยก็จะมีแป้นยึดของหน้ากากด้วยนะฮะเรามีแยกขายเลยนะครับชิ้นส่วนต่อไปเป็นชุดสีอันนี้ครอบตัวถังเนื้อถังน้ำมันฮะจะอยู่นี่ลักษณะนี้เลย ซ้ายขวานะครับจะอยู่ลักษณะนี้นะฮะเรามีนะฮะแล้วก็ตัวนี้เลยมันจะอยู่ด้านข้างของรถนะฮะด้านข้างของรถมันจะอยู่แนวประมาณปึ๊บปึ๊บนิดหนึ่งฮะจะอยู่ประมาณลักษณะนี้นี่อยู่ข้างหน้าเลยนะครับด้านหน้าเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นรีวิวให้ดูอยู่นี่ปึ๊บนะฮะอ่ะโอเคในส่วนชุดสีนะฮะต่อไปอันนี้ก็จะอยู่ด้านท้ายเลยนะครับอยู่ด้านท้ายเลยนะก็จะปิดลักษณะตรงช่วงนี้ครับนี่เลยอ่าก็คือเรามีครบทุกชิ้นนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ช่วงท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นบังโคลนหน้านะครับบังโคลนหน้านะโอเคบังโคลนหน้าเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วบังโคลนหน้ามันจับกับอะไรอ่ะก็มีแป้นด้วยนะฮะเรามีแป้นขายด้วยนะฮะต่อไปครับเราก็จะมารีวิวอันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวนะซ้ายขวานะเรามีนะครับอ่ะชิ้นต่อไปครับอันนี้เป็นแผงคอบนนะฮะแผงคอบนมันก็จะมีเขาเรียกว่ากระบอกโช้คนะเสียบเข้ามาปึ้งจับครับโอเคตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ฮะเรายังมีนะอันนี้รีวิวให้ดูนะฮะอันนี้เป็นกระบอกโช้คซ้ายขวานะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่มีดิสนะตัวนี้นะฮะรุ่นดิสนะฮะซ้ายขวานะครับและชิ้นต่อไปครับก็จะมีในส่วนของแฮนด์แฮนด์ซ้ายและขวานะฮะก็จะโชว์ในส่วนของด้านหน้าก่อนเนื้อด้านหน้าก็จะมีอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นมือเบรกอันนี้เป็นมือคลัตช์นะฮะมือเบรกมือคลัตช์นะฮะ อ่ะแล้วมีอะไรอีกล่ะก็จะมีในส่วนของสายเบรกสายเบรกก็ยังมีนะฮะอันนี้เป็นชุดเบรกหน้าอันนี้ก็เป็นชุดเบรกหลังแสดงว่ารถเทียร่ามันมีทั้งปั๊มเบรกหน้าและปั๊มเบรกหลังนะฮะปั๊มเบรกเสร็จปุ๊บแล้วเวลาเราเบรกเราจะเบรกอะไรอ่ะเอาเท้าลากหรือไม่ใช่ฮะเรามีดิสเบรกมือหนึ่งมือหนึ่งฮะดิสเบรกนะครับแล้วก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นยางที่อยู่ใต้เบาะนะฮะลูกยางรองเขาเรียกว่ารองการกระแทกนั่นเองนะครับอ่ะอยู่ในตรงนี้แล้วก็คันเบรกนะครับคันเบรกนะมีคันเบรกนะฮะคันเกียร์คันเบรกคันเกียร์เสร็จปุ๊บแล้วถ้าเกิดมาอยู่ตรงคันเกียร์แล้วนี่คืออะไรอ่ะอันนี้ก็เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรก้านเกียร์นะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายเนอะแล้วก็จะอยู่ลักษณะเนี้ยอยู่ในเครื่องนะฮะก็อยู่ลักษณะนี้นะครับเออมีคนถามเข้ามาว่าเรามีชุดสายไฟไหม มีนะครับชุดสายไฟไม่ต้องกลัวนะฮะมือหนึ่งหนูยังไม่กัดนะฮะโอ้สุดยอดมากนะจะมีนะโอเคแล้วก็มีอะไรอีกอ๋ออ่าอยู่ใกล้มือเลยอันนี้เป็นเหล็กกระตกเวลาเรานั่งรถไปฮะหรือว่าก็บางคนก็ขอจับข้างหลังหน่อยอะไรเงี้ยกันตัวเองตกนะฮะแต่ถ้าเกิดไปนั่งบนนี้แล้วเขาเบรกก็หลุดนะหลุดนะโอเคก็มีน็อตโนผู้จับเข้าไปนะฮะส่วนมากจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะโอเคชิ้นต่อไปในส่วนของการรับแรงกระแทกมันต้องมีโช้คแน่นอนฮะเทียร่าเป็นรถโช้คเดี่ยวนะฮะโช้คเดี่ยวด้านหลังนะมีอันเดียวฮะมือหนึ่งสีสวยเลยนะฮะยังไม่ผ่านการใช้งานนะฮะมาด้านนี้ฮะตามมาในส่วนของตะเกียบหลังบางคนเรียกตะเกียบบางคนเรียก swing arm นะครับถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเรียกตะเกียบแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าหางปลาหางปลามีไว้หน้าที่ทำอะไรก็เอาไว้ตั้งโซ่ไว้ตั้งล้อฮะหางปลานะมีหางปลาแล้วก็มีฝาปิดหางปลาครับก็อยู่ตรงนี้ปึ้งแยกขายมือหนึ่งจัดไปฮะชิ้นต่ออาตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยตัวนี้จะเป็นลูกยางยางรองเรียกว่ายางรองใต้เบาะที่บูนถังน้ำมันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฝาถังมันขึ้นมาลักษณะนี้เวลาเราเติมน้ำมันหกนู่นนี่นั่นมันก็จะอยู่บนนี้แล้วก็สามารถเช็ดออกได้ง่ายนะครับ
A few moments later.
ในส่วนต่อไปครับเราจะไม่ขับไปคนเดียวแน่นอนฮะเพราะรถคันนี้สามารถบรรทุกคนได้ซึ่งการบรรทุกคนได้นะฮะมันก็ต้องมีนี่เลยพักเท้าหลังนะฮะซ้ายขวาอันลักษณะนี้ซ้ายขวานะฮะไว้เหยียบนะครับไว้เหยียบเวลาขึ้นเวลาลงนะฮะเวลานั่งจะได้สบายๆขาตั้งคู่มือหนึ่งมือหนึ่งยังมีโอเคอ่ะก็อันนี้ต่อเลยอันนี้เป็นปลายท่อปลายท่อนะฮะโอเคเอ่ออันนี้ค้นหาอยู่มีถามก็มาหาอยู่มีไหมมีครับอันนี้ก็เป็นกล่องใส่แบตเตอรี่กล่องใส่แบตเตอรี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นยางรองนี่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 มีตัวอย่างให้ดูฮะยางรองตัวนี้มันจะอยู่ประมาณเนี้ยนะเราใส่ให้ดูยางรองโซ่นะฮะนี่เลยใช่ไหมอ่ะอ่านี่นี่นี่เมื่อกี้ใส่ผิดนี่ฮะอ่ะเราใส่ให้ดูนะฮะอ่านี่เลยยางรองโซ่นะมีขายนะครับยางรองโซ่นะฮะมันต้องอยู่ด้วยกันอ่าอ่ะวางก่อนชิ้นต่อไปฝาครอบจานไฟด้านซ้ายนะครับ Yamaha Tiara ฝาครอบจานไฟด้านซ้ายต่อจากฝาครอบจานไฟอยู่กับติดกับฝาครอบจานไฟเลยก็คือตัวครอบสเตอร์หน้านะครับจะอยู่ลักษณะนี้นี่เลยเฮ้ลักษณะนี้นะมือหนึ่งนะมือหนึ่งนะยังมีขายนะโอเคชิ้นต่อไป Yamaha Tiara เป็นรถสองจังหวะที่ต้องใช้ autolube นะฮะหรือ ทู ที มีถัง autolube หรือถัง ทู ที ด้วยนะฮะของใหม่เลยจะเข้าไปสู่เรื่องของด้านเครื่องนะก็พูดถึงตรงนี้ก่อนตรงนี้คือคอลีดนะฮะคาบูหรือเหมือนคลิปที่แล้วที่เราบอกไปว่ากาที่ชาวบ้านเรียกกาแหละคอกานะเอากามาเสียบตรงนี้หรือคาบูเรเตอร์นะฮะเสียบเข้าไปปึ้งแล้วก็มีน็อตอยู่สี่ตัวก็ใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็มีแผ่นคลัตช์ครบชุดนะฮะแผ่นคลัตช์มือหนึ่งนะแผ่นคลัตช์นะฮะคงมีสองคนไม่มาขายหรอกนะเพราะมันพังไปแล้วแหละแต่อันนี้เป็นมือหนึ่งนะครับก็ในส่วนของอันนี้อีกอ่าอันนี้ลูกค้าก็ถามเข้ามาครับว่า มีลูกลอยในถังน้ำมันไหมเพื่อจะวัดระดับน้ำมันนะฮะเรายังมีนะเป็นมือหนึ่งนะครับลูกลอยนะแล้วก็แม่ลอยมีไหมไม่มีฮะไม่มีไม่มีแม่ลอยมีแต่ลูกลอยนะอันนี้ก็เป็นจุกปิดแล้วก็อัตโนมัติแบบเขาเรียก two in one เลยก็คือจุกปิดน้ำมันเครื่องด้วยแล้วก็เอาไว้วัดระดับน้ำมันเครื่องด้วยนะฮะอ่ะชิ้นต่อไปครับปากเกนฝาสูบปากเกนฝาสูบยังมีนะฮะแล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยเลยอันนี้ขาดไม่ได้ฮะเราต้องเน้นย้ำนิดหนึ่งฮะอันนี้คือชุดผ้าเบรกนะฮะหน้าหลังหน้าหลังดูไหมฮะ หน้าหลังหน้าหลังถ้าเกิดอยากรู้โทรถามเข้ามาเออ และชุดต่อไปฮะเป็นชุดลูกสูบลูกสูบนะฮะลูกสูบเราก็มีลูกตัวลูกสูบเลยแล้วก็มีเขาเรียกอะไรแหวนนะลูกสูบนะโอเคเมื่อกี้นี้เราพูดไปแล้วนะฮะในเรื่องของลูกสูบนะฮะเมื่อกี้นี้เราไปค้นมาใหม่มีแถมให้ครับเราไปค้นเจอสายไม้นะฮะสายไม้แล้วก็สายโชคนะครับสายไม้แล้วก็สายโชคลูกค้าแฟนเพจสนใจอุปกรณ์ชิ้นอะไรส่วนไหนของรถนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า สี่ครับอะไรชิ้นต่อไปรุ่นต่อไปติดตามชมต่อไปได้ครับสำหรับวันนี้ฮะป๋าหมีปักหมุดขอลาบ๊ายบายเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ